สโน่ตัวนี้ หืม สโน่ สโน่น้อย เสืออยู่นี่ นี่ เสือนี่ เสือบักตาเบียงนี่ เสือเอ้ย เสือ ตาเบียงเบียง มาหาแม่ เอ้า เสือตาเบียง กิน ชูกิน กิน ตาดำ จ่อยเบิด อันนี้กำลังม่าน ม่านแบบจ่อยๆ ฝนตกหลายเนาะ ฝนตกหลายหลายกะ หญ้าบ่มีกิน เอาเล็มไป สูเล็มไป น่ะ อีเฟิร์ด ไหนแม่เฟิร์ด แม่น้ำเฟิร์ดอยู่ไส แม่อีหนูเฟิร์ดอยู่ไส หึ แม่อีหนูเฟิร์ดพูน มื้อนี้ลูกมันกินนมอยู่พู้น พู้น เบิ่ง มาเบิ่ง อันนี้ โอ้ย มันจนออกเลย อันนี้ แม่อีเฟิร์ด เฒ่าแล้วยังกินนมแม่อยู่ โอ้ ตัวผู้ เฒ่าแล้วยังดูดนมแม่อยู่ มันกินนมแม่อยู่ หน้าบ่อาย เอ้ย หน้าบ่อาย ยังแหนนมเขาอยู่พุ้น อย่ามาใกล้อันเด้อ ออกไปไกลๆ ลูก นำกินนมเขาอยู่บ่ะ